ตอนที่พี่โยเจอพี่จอนครั้งแรกคือ ไม่รู้สึกอะไรเลย แต่จะรู้สึกอยู่อย่างเดียวคือ พูดมากจัง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับจอห์นครับ
โย พี่โยนะคะ
ครับ
แมวเศษเล็บค่ะ เป็นนักดนตรีเป็นศิลปินเป็นคนเลี้ยงแมว
ใช่
เจอกันครั้งแรกเมื่อสักประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะคะไปเรียนดนตรีด้วยกันแล้วก็เลยเจอกัน พี่โยเจอพี่จอนครั้งแรกคือ ไม่รู้สึกอะไรเลย แต่จะรู้สึกอยู่อย่างเดียวคือ พูดมากจัง
แต่ตอนนั้นคิดว่าเราอะรู้จักเขา พอมาเริ่มคุยจริงเขาไม่รู้จักเราเลย
รู้จักคนเดียว
รู้จักคนเดียว
เราไม่มีความสบายใจเลยเวลาที่เราคบกับใครที่ผ่านมา เราไม่เป็นตัวของตัวเอง เราไม่เป็นอิสระภาพในการที่จะเป็นตัวเองได้มากพอ แล้วเรารู้สึกว่าการที่ได้มารู้จักหรือคบกับพี่จอนเนี่ย มันทำให้เราเป็นธรรมชาติ แล้วมีความสุขกับการที่ได้เป็นตัวเอง
ส่วนของพี่จอนก็คือโสดมาสองปีอกหักเสียใจมาก่อนเลย ก็รู้สึกว่าเหมือนคนผิดหวังในความรักก็รู้สึกว่าไม่อยากมีใคร พอได้มาเจอเขาก็รู้สึกว่าเขามาเติมเต็มในส่วนที่เราอะบกพร่อง รวมทั้งทัศนคติอะไรบางอย่างหลาย ๆ อย่าง
การได้มาเจอกันน่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าโลกใบนี้มันต้องมีคนที่มันเกิดมาเพื่อเราแหละ สำหรับคนที่กำลังรู้สึกขาด กำลังรู้สึก lost อยู่ เราไม่จำเป็นต้องเกิดมาแล้วเจอแต่สิ่งที่มันดีด้านบวกเสมอไป บางทีมันคือประสบการณ์ แล้วมันอาจจะทำให้เรามีทัศนคติในการที่เราจะได้คบใครหรือใช้ชีวิตร่วมกับใครในอนาคตได้อย่างดีด้วย เป็นกำลังใจให้แล้วก็มีความหวังที่เราจะได้เจอคนที่ใช่สำหรับเรานะคะ มันต้องมีแหละ